ให้วินิซิอุสจูเนียร์ครับ ไปเล่นทางด้านขวา เข้าใจแหละนี่คือปัญหาโลกแตกครับ ในเมื่อคิเลียนเอ็มบัปเป้บอกว่าฉันเล่นปีกซ้ายทำให้การดึงมาฟรีๆเนี่ย มันกลายเป็นมาทับตำแหน่งกับวินิซิอุสจูเนียร์ครับมันก็ส่งผลถึงวิธีการเล่นของคาร์โลอันเชลติด้วย รักพี่เสียดายน้องวินิซิอุสดีอยู่แล้วครับพาทีมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกวาดแชมป์มาทุกรายการแล้ว แต่พอเอ็มบัปเป้มาต้องเสียสละไปเล่นทางด้านขวาครับ ก็เล่นไม่ได้ครับ และตอนนี้วินิซิอุสก็กำลังเสียความมั่นใจอยู่ด้วยคิเลียนเอ็มบัปเป้เล่นด้านซ้ายได้ดีนะครับ แต่ก็ยังฝืนตัวเองเหมือนเดิมพยายามแหวกพยายามโชว์ก็เข้าใจได้นะว่าอ๋อ มันไม่มีเพื่อนให้ช่วยในการต่อบอลครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าด้านของเอ็มบัปเป้ต้องฝืนในการบุกเข้าไปครับ ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะโดนรุม 2-3 คนก็เรียบร้อยถึงแม้จะพยายามหาจังหวะบางครั้งที่ยิงได้ก็ทำได้ไม่ดี จนกระทั่ง ต้องสลับข้างกันครับ วินิซิอุสต้องมายืนซ้ายเอ็มบัปเป้ไปยืนขวา ก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่มมากขึ้นครับ วิธีแก้ที่ดีที่สุดสำหรับชาบิลองโซในมุมมองพจจินะโรดริโก้ครับสำหรับตัวพจจิเองเลยนะ ชอบมากกว่าวินิซิอุสจูเนียร์ครับ ถ้าอลองโซจะเลือกกอนซาโลกาเซียยืนหน้าเป้า แล้วตัวต่ำ2คนครับ ถ้าไม่ใช่จูดเบลลิงแฮมขยับขึ้นมาเพื่อยืนกับเอ็มบัปเป้หรือวินิซิอุสทางด้านซ้ายแล้วเนี่ย ก็ควรเป็นโรดริโก้โกเอสครับ เท่ากับว่าในระบบ ตัวรุก2คนของชาบิลองโซถ้าโรดริโก้ลงจะเกิดประโยชน์มากกว่าวินิซิอุสกับทางด้านของเอ็มบัปเป้ด้วยซ้ำเพราะโรดริโก้หุบเข้ากลางได้เล่นได้ดีกว่าแหวกได้ดีกว่า คือขยับตัวหรือทำอะไรเป็นธรรมชาติกว่าของเอ็มบัปเป้แล้วก็วินิซิอุสที่ต้องไปออกซ้ายเพื่อหาพื้นที่ตัดเข้าใน เพราะฉะนั้นควรให้โอกาสโรดริโก้ถ้าคุณจะไม่ได้เล่นปีกจ๋าๆขวาซ้ายเพื่อแต่จะให้นักเตะขยับเข้าตรงกลางมาช่วยเกมตรงกลางด้วยเนี่ยต้องเป็นโรดริโก้ครับ